สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับอยู่กับผมครับโอดั้มซิ่งครับวันนี้ก็เลิกงานแล้วครับ นี่เรามาขุดกันอยู่สองทีมงานในวันนี้ครับ สทนบมานะครับ เลิกงานนะครับ โอ้บรรยากาศนี่เหมือนฝนจะมานะครับผมนี่เมฆนี่ครึ้มเลยครับ นี่ครับ มาขุดสองคันเลยครับสองทีมงานบ่อเดียวกัน
เดินจิ้ม ไหว
สวัสดีครับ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 สวัสดียามเย็นๆครับ เอาไปไหนน่ะตูนา จอดตรงนั้นแหละลูกพี่ โอ้ ไปจอดไกล วิ่งกันอยู่สองคันนะ ของเราอยู่ บนหลังกองดินนะบนดินนะ นะครับเขาก็ขุดข้างล่างนะครับฝนตกมาก็อลังไงเซโยเลยครับผม <laughs> ฝนตกมากับเกมครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย โรงเรียนจีน
ที่สุรินทร์ฝนตกหนักเลย
นี่
ว่า สิ้นเดือนก็กลับบ้านแล้วไป
นี่
หว่านข้าว
ฮะ
ไปหว่านข้าว
ไทย
สองวัน
อีกแล้วไปไปไหนครับ
วันเดียวก็เสร็จแล้วนะ
ไปไปไหนครับ ก็พักผ่อนวันหนึ่ง
สิ้นเดือนนั่น วันเดียวเลย
สองวันไป
พา
พักผ่อน
พาเราไปช่วยวางศพ
ดันถึงไหนนะครับ ใกล้แล้ว ดันเขาดันทำถนนบ่ สูงส่ำไหน
ลง มาเรื่อย
ไปแล้วครับเลิกงานกันแล้ว ไอ้นอนนัดไปไหนวะ
เขาไม่พูดกับเรานะ
เอาไม่เช็คเที่ยวไงวะนี่นี่ เอาจะได้ตั๋วมานับด้วยไม่ตรงกันอีกยุ่งอีก มันเจ้าเดียวกันไหมเนี่ย
เอานะกลับบ้านอีกแล้วเหรอ
มันชื่อตาอะไร บอกซอยนั่นลุงอรุณ ไปผ่านไปไอ้ตอมเมื่อกี้นี่ยังไม่ตื่น
บอก
รถจอดอยู่นั่นเลย
มันอยู่ในห้องนอน
สระนี่ก็
คนขี้เกียจเนาะ
หกเท่าไหร่หกเมตรบ่ลึกเลย เมตรบ่ สระนี่
น่าผมไม่รู้
โอ้ตายยับเตอ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนปั๊มแล้วมึง
ไหน
เอียงไม่ได้เดี๋ยวเอียงแล้วดับอย่างเดียวเลยแต่ปุ๊ดปุ๊ดดับอย่างเดียวเลยตรง
ไป
ไม่ได้เลยปล่อยเขาเร่งไม่ได้เลย
พี่ก็เอาไอ้นั่น
ไม่ไปคาร์ดนะใส่เกียร์ไปคาร์ดลงเลย
ก้อนหินทับไว้อะ
พอมันสมมติค่อย เตะ คาร์ดแล้วก็เหยียบคันเร่งนิดนึง โอ้เหยียบคันลงมา
อืม
เหยียบคันลงมา
ตอนลงนะพี่ก็จับพวงมาลัยลงแล้วอืม
จับพวงไม้ลง
เออ
มันมีพวงไม้ข้างนอก
พวงมาลัยก็มีสองอันได้ของพี่นะ
ไม่ไปอาบน้ำ
ไปเอาเอาตอนนี้ก็ต้องออกอีกก็ออกกับข้าวอีก เออเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้แล้วกันเอออยู่นี่เดี๋ยวพี่เอามาให้
ไปนู่น
ก็ต้องไปแล้วนอ
ร้านโทรศัพท์
ไปทำอะไร
ไปเปลี่ยน ฟิล์มกระจก
ฟิล์มสตาร์
อันนี้ฟิล์มใหม่เป็นฟิล์มนั่นน่ะที่เองติดอ่ะดีไหมธง
ดี
เออเนี่ยคอยธงติดอ่ะไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะ
เป็นพีฟิล์มมันหนัง
เออ
ไอ้นั่นไม่ดีหรอกแตก
ๆยืดหยุ่น
มันจะแตก
ยืดหยุ่นดิไม่แตกดิ ก็ค้อนทุบไปดูเลย
อืม
อ่ะทงวาง
ที่เอาติดเสร็จแล้วผมดูไปดูเลย
<laughs>
ถ้าไม่เชื่อ
เอาไอ้โทรศัพท์ทุบทุบทุบไปเยอะ
ไอ้นี่ตามเฟซอะไรทุบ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 ประมาณทีเดียวเนี่ยโป๊ะแตก
ไอ้นี่เอาไปทุบหมดเลยชีวิต
ข้างในดิ
หาตังค์ หาตังค์ที่ไหนซื้อได้
ไอ้นี่ ไอ้นี่อุตส่าห์เราแค่ตกเบาๆดิ้งแตกเลยฟิล์มกระจกมัน
โตมาอย่างงี้เองเมื่อเช้า
มันร้าว
นั่งเงี้ย
มันลงแล้วมันร้าว
อยู่บนไหน
ไหนมันแตกยังไงนี่ แตกตรงไหน
นี่
อู้นิดเดียวเอง
แต่เป็นนี่นี่ นี่หมดนี่
นิดเดียวเอง เออ
หน้ารถ
อย่า อย่า
ไปไปเอาน้ำ
อุ่นเครื่องก่อนอุ่นเครื่อง
อะไร ไล่ไปเอาน้ำอีก
ขับไอ้รถ
ขับไหนหรือ
อะ
ขับรถนั่นแหละไป
ตังเรหรือตังเรตุตุติง
รถอะไร
หมดประ
รถนั่นมัน ขับไปเปลี่ยนฟิล์มกระจกเลย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอเช็คเที่ยวก่อนแล้วกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามนะครับเออดัมซิ่งนะครับผมนะครับ
สามสิบแปดเที่ยว
กูวิ่งเข้ามันได้ยี่สิบเที่ยวมึงมาสามสิบแปดเที่ยว อ่ะบอกก็ ยังไม่ถึงนรกครับใกล้ถึงนรกแล้วเดี๋ยวถ่ายดู
ลงลงประมาณสิบชั้นอ่ะ
ลงประมาณ สองสาม ชั้นนะพี่น้องสวัสดีครับเจอกันต่อไปสวัสดีครับ
พี่ตินได้บอกแกเขาไหม